ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา พะเยาถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และอีกหลากหลายแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา ที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือน โดยในวันนี้เราได้รวบรวม สิบ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หนึ่ง กว้านพะเยา กว้านพะเยา สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลากว่า ห้าสิบ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากราย ปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาใน ปลานิล และปลาจีน อันลือชื่อของจังหวัดพะเยา ด้วยทัศนียภาพโดยรอบกวานพะเยา ที่มีความร่มรื่น สามารถมองเห็นแนวทิวเขาสลับซับซ้อนและมีความสวยงามเป็นอย่างมาก อีกทั้งบริเวณริมกวานนี้ยังมีร้านอาหาร และสวนสาธารณะที่เหมาะแก่การนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจในยามเย็น สำหรับไฮไลท์ของกวานพะเยา อยู่ที่การชมพระอาทิตย์ตกดินริมกวานพะเยา ซึ่งจะถือเป็นภาพที่สวยงามมาก โดยบริเวณนี้จะมีบริการนั่งเรือพายชมทัศนียภาพในกวานพะเยา อีกทั้งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างวันมาฆบูชาและวันอาสาฬหบูชา จะมีการจัดกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอาราม กลางกวานพะเยา ซึ่งถือเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อศิลาที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี สอง อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง และอำเภอเชียงม่วน ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด สี่แสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ โดยพื้นที่จะประกอบไปด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อน สภาพป่าโดยทั่วไปจะเป็นป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง อีกทั้งภายในอุทยานยังมีสัตว์หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นตะกรวด ตะภาพน้ำ และนกชนิดต่างๆ โดยเฉพาะนกยูง ซึ่งนับเป็นอุทยานที่มีนกยูงมากที่สุดในภาคเหนือ ซึ่งจะมีประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ตัว เป็นนกยูงเขียวหรือนกยูงไทย ชนิดพันธุ์ย่อยอินโดจีน ซึ่งช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกจะอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี สำหรับไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง ที่กลายเป็นที่น่าสนใจ ก็คือถ้ำใหญ่ผาตั้ง ซึ่งเป็นถ้ำลึกประมาณ แปดร้อย เมตร น้ำตกทานสวรรค์หรือน้ำตกบ่อเบี้ย น้ำตกนาบัว น้ำตกห้วยต้นผึ้ง สาม อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองจังหวัดพะเยา อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง อดีตกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองภูกามยาวลำดับที่เก้า ช่วงระหว่างปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถือเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมาก ปัจจุบันได้นำมาประดิษฐานอยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาลเมืองพะเยา หรือสวนสมเด็จย่า เก้าสิบ หน้ากวานพะเยา เป็นพระสหายร่วมน้ำสาบานกับพ่อขุนเมงรายแห่งเมืองเชียงราย และพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งทั้งสามพระองค์ได้กระทำสัตย์ต่อกัน ณ บริเวณแม่น้ำอิง ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณสถานีประมงน้ำจืดพะเยา พ่อขุนงำเมืองเป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ กล่าวกันว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปทางไหน แดดบ่ฮ้อน ฝนบ่หำ จักให้แดดก็ให้แดด จักให้บดก็ให้บด จึงได้พระนามว่างำเมือง โดยสำหรับไฮไลท์ของอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ก็คือนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปแวะสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองทุกปี ในวันที่ ห้า มีนาคม จะมีการจัดพิธีสักการะบวงสรวงพ่อขุนงำเมืองเป็นครั้งใหญ่ สี่ อุทยานแห่งชาติป่าแม่ปืม อุทยานแห่งชาติป่าแม่ปืม มีพื้นที่ สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ครอบคลุมจังหวัดเชียงรายและพะเยา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน เป็นต้นกำเนิดของลำน้ำแม่แก้ว ลำน้ำแม่ปืม ประกอบด้วยป่าดิบแล้ง ป่าสนเขา ป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณ โดยพันไม้ที่พบได้แก่ ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้สัก ไม้มะค่าโมง ไม้สนสองใบ ไม้ชิงชัน ไม้วงก่อ และไม้เหียงหลวง ซึ่งจะพบนกกว่า สี่สิบ ชนิด และสัตว์ป่าอื่นๆอีก เช่น เก้ง หมูป่า กระจง และเสือปลา อีกทั้งยังเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่สำคัญ คืออ่างเก็บน้ำแม่ปึม ที่มีพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ไร่ ซึ่งระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี จะมีนกเป็ดน้ำจำนวนมาก อพยพมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ปืม สำหรับไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติแม่ปืม ก็คือจะมีกิจกรรมพายเรือและเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไว้บริการและให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน ห้า ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเริ่มจากการบุกเบิกพื้นที่พัฒนาที่ดิน จัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ จัดสรรพื้นที่ทำกินให้แก่ราษฎร เพื่อยุติการบุกรุกทำลายป่าไม้ หลังจากนั้นจึงส่งเสริมการปลูกไม้ผลเมืองหนาว โดยในช่วงแรกมีการแนะนำให้เกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าเย้าและเผ่าม้ง ปลูกสาลี่ พลับ อะโวคาโด และถั่วแดง โดยพื้นที่จะเป็นภูเขาและเนินเขา มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส สำหรับไฮไลท์ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า คือกิจกรรมท่องเที่ยว ชมแปลงดอกไม้เยอบิรา กุหลาบ และแปลงผักตามฤดูกาล ชมสวนลิ้นจี่บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ ได้สัมผัสวิถีของชนเผ่าม้งและเผ่าเย้า ชมศูนย์วัฒนธรรมชาวเขา และสามารถที่จะเลือกซื้อหัตถกรรมชาวเขา อาทิการทำผ้าพิมพ์ลายของชาวบ้าน สิบสอง พัฒนาการ และทำของที่ระลึกจากผ้าปัก การทำเครื่องเงิน การทำแคนและสมุนไพรรักษาโรค นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติ เช่น ชมดอยภูลังกา เดินป่าในเส้นทางน้ำตกขุนน้ำต้ม และดูนก หก วัดศรีโคมดำ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี และวัดพัฒนาตัวอย่าง ประชาชนทั่วไปนิยมเรียกกันว่า วัดพระเจ้าตนหลวง ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนองค์ใหญ่ที่สุดในล้านนาไทย ที่มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบหก เมตร สูง สิบแปด เมตร ได้สร้างขึ้นในระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบเจ็ด ซึ่งพระเจ้าต้นหลวง หรือพระเจ้าองค์หลวง มิใช่เป็นแต่เพียงพระพุทธรูปคู่เมืองพะเยาเท่านั้น แต่ยังถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรล้านนาไทยอีกด้วย ซึ่งในวันวิสาขบูชาจะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวงเป็นประจำทุกปี เรียกว่างานประเพณีนมัสการพระเจ้าองค์หลวงเดือนแปดเป็ง สำหรับไฮไลท์ของวัดศรีโคมดำ คือหอวัฒนธรรมนิทัศน์วัดศรีโคมดำ จุดชมทัศนียภาพริมกว้านพะเยา ภายในจะมีจิตรกรรมฝาผนัง ลวดลายวิจิตรสวยงาม ซึ่งถูกวาดโดยอาจารย์อังคาร กัลยาณพงศ์ ศิลปินแห่งชาติ เจ็ด วัดพระธาตุจอมทอง วัดพระธาตุจอมทองตั้งอยู่บนดอยจอมทอง ตรงข้ามวัดศรีโคมดำ ห่างจากตัวเมืองไป สาม กิโลเมตร ถือเป็นโบราณสถานคู่เมืองพะเยา มีทางถนนขึ้นไปถึงเจดีย์พระธาตุจอมทอง บริเวณโดยรอบเป็นสวนรุกขชาติ สามารถที่จะมองเห็นทัศนียภาพตัวเมืองและกว้านพะเยา อีกทั้งยังเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีทางสำหรับรถยนต์ขึ้นไปถึงยอดเขา เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางขึ้นไปนมัสการเจดีย์พระธาตุจอมทอง ซึ่งถือเป็นปูชนียสถานโบราณคู่กับเมืองพะเยา โดยไฮไลท์ของวัดพระธาตุจอมทองอยู่ที่สำหรับนักท่องเที่ยวคนใดก็ตามที่เดินทางไปที่วัดพระธาตุจอมทอง ก็จะต้องเดินทางไปนมัสการเจดีย์พระธาตุจอมทอง ซึ่งถือเป็นปูชนียสถานโบราณคู่กับเมืองพะเยาด้วย แปด วนอุทยานภูลังกา วนอุทยานภูลังกา ดอยภูลังกา ภาษาชาวเขาเผ่าเมียนเรียกว่าฟินจาเบาะ หมายความว่าภูเทวดา เป็นยอดดอยที่สวยงาม มีความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ถือเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในเทือกเขาสันปันน้ำ ไทยลาว ด้านทิศเหนือมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ไร่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลผาช้าง อำเภอปง จังหวัดพะเยา โดยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบเขา ถือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำยม มีต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก ดอกไม้ป่าที่สวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาว จะมีน้ำตกที่สวยงามมาก และไฮไลท์ของวัดณอุทยานภูลังกา ก็คือการที่นักท่องเที่ยวจะได้เดินทางไปสัมผัสกับทะเลหมอก ชมดอกไม้ป่า พิชิตภูลังกา ภูนม และได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นลง เข้าดงเกาะโบราณ กังวานเสียงนก น้ำตกสวยใส ประทับใจดอกโคลงเคลง เก้า วัดติโลกอาราม วัดติโลกอาราม เป็นวัดร้างที่จมอยู่ใต้น้ำในกว้านพะเยา แต่เดิมเป็นเนินสันธาตุท้ายหมู่บ้านร่องไฮ ต่อมาถูกน้ำกัดเซาะ และได้พังทลายลงเป็นกองอิฐอยู่ใต้น้ำ จากหลักศิลาจารึกที่ค้นพบในบริเวณนี้ ทำให้ทราบว่า วัดติโลกอาราม สร้างขึ้นโดยพระเจ้าติโลกราช มหากษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา ระหว่างปีพศสองพันสิบเก้า ถึง สองพันสามสิบเอ็ด มีโบราณวัตถุสำคัญ คือพระพุทธรูปหินทรายปางมารวิชัย ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อศิลา ถูกค้นพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยชาวบ้านได้นำขึ้นจากน้ำมาประดิษฐานไว้ที่วัดศรีอุโมงค์คำ ในตัวเมืองพะเยา ต่อมาจึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้บนแท่นกลางน้ำบริเวณที่ตั้งของวัดติโลกอารามในปัจจุบัน โดยในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา จะมีพิธีเวียนเทียนกลางน้ำ มีเรือพายนับร้อยลำ จุดเทียนสว่างไสวไปเวียนรอบแท่นประดิษฐานหลวงพ่อศิลาในกวานพะเยา นับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร สำหรับไฮไลท์ของวัดติโลกอาราม ก็คือการที่นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปสักการะหลวงพ่อศิลานั่นเอง สิบ อุทยานแห่งชาติภูซาง อุทยานแห่งชาติภูซาง ตั้งอยู่ในท้องที่กิ่งอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา และอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ โดยพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง และป่าเบญจพรรณ พันไม้ที่มีค่าได้แก่ ไม้ตะเคียน ไม้ยาง จำปีป่า ยมหอม ประดู่ สัก และรัง อุทยานแห่งชาติภูซางยังถือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธารที่สำคัญของจังหวัดพะเยา โดยอุทยานแห่งชาติภูซางจะมีน้ำตกที่มีน้ำอุ่น สามสิบสาม องศาเซลเซียส ทั้งยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นถ้ำต่างๆที่มีหินงอกหินย้อยตระการตา และมีน้ำไหลลอดผ่านตลอดทั้งถ้ำ โดยระดับน้ำจะลึกประมาณ หนึ่ง เมตร และมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติร่วมด้วย สำหรับไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติภูซาง คือบ้านฮวก ซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยลาว โดยในทุกๆวันที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ของเดือน จะมีการจัดเป็นตลาดนัด เพื่อให้ประชาชนทั้งไทยและลาวได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน โดยส่วนมากจะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน หรือพืชผลทางเกษตรกรรมและหัตถกรรม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำอื่นๆในจังหวัดพะเยา ก็สามารถที่จะทักทายมาบอกเล่ากับแอดมินได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ